Ini adalah tempat uh, Plaza Wisnu, uh, di mana patung Wisnu berdiri di belakang.
ก็คือสวนของพระวิษณุนะครับคือปางหนึ่งของพระนารายณ์นั่นเองนะครับและเบื้องหลังผมเนี่ยนะครับก็องค์พระวิษณุพระวิษณุก็คือหนึ่งปรางของพระนารายณ์นั่นเองนะครับพระวิษณุคือผู้ดูแลปกปักรักษานั่นเองนะครับใครได้กราบไหว้บูชาก็จะได้ปกปักรักษาคุณตลอดไป เบื้องหลังผมนะครับก็คือพลาซ่าการูด้าก็คือพญาครุฑของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดินแดนที่เนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับประเทศไทยมากมายเลยเพราะฉะนั้นใครที่บูชาพญาครุฑก็จะไม่ขาดเงินขาดทองเลยนะครับมีกินมีใช้ตลอดชีวิตตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ What is this place?
This is a lotus pond. Uh, before use the G twenty for the gala dinner.
ตอนกลุ่ม จี ทเวนตี้ เข้ามานะครับเขาปิดสถานที่นี้เลยในการเลี้ยงรับรองกันเป็น gala dinner แสดงว่าเขาต้องคัดสรรแล้วว่ามันต้องเป็นเดียนที่สุดยอดมากเลยนะครับเขาถึงที่จะมาจัดกันที่นี่นะครับ
Ya, sekarang kita berada di Plaza Garuda Wisnu Kencana.
ยิ่งใหญ่มาก ถ้าคุณดูจากคลิปวิดีโอมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่มาก แต่ว่าจริงๆแล้วใหญ่มากนะครับ คือพระวิษณุหรือพระกฤษณะหรือพระนารายณ์ทรงครุฑครับผม เพราะนั้นเนี่ยนี่คือมหาเทพแห่งความยิ่งใหญ่ซึ่งทุกๆคนรู้จักนะครับ นี้พระนารายณ์เนี่ยจะมีหลายปางมากก็คือมีทั้งพระวิษณุพระกฤษณะแล้วก็พระนารายณ์พาซาการุดาวิษณุกาญจนะขอให้ท่านทรงเมตตาปกปักรักษาให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองสมปรารถนาทุกทุกประการสาธุ
सुवर्णपक्षाय धीमहि तन्नो गरुड प्रचोदयात्।
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูโชว์กัจจักดานนะครับอยู่ที่หน้าผาอูรูวาตู โชว์พื้นบ้าน นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาถึงที่บาหลีเนี่ยก็จะไม่พลาดโปรแกรมนี้เลยนะครับได้ยินไหมจัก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 เนี่ยฮะ หน้าผาอูรูวาตูนะครับ